หลายคนนะคะประสบปัญหาว่าเอ๊ะทำออนไลน์ยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วสอบถามมาเยอะแยะมากมายนะคะครูเจนนี่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะทำงานอาชีพอะไรนะคะทุกคนต้องมีประสบการณ์สะสมให้มีทักษะแล้วทำให้สามารถสร้างรายได้ให้เขาไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือว่าพนักงานเสิร์ฟหรือแม้แต่ใครก็ตามที่ทำงานเชี่ยวชาญด้านต่างๆใช่ไหมคะแต่อาชีพออนไลน์นะคะเท่าที่สังเกตได้เลยขอให้เพื่อนๆมีความตั้งใจจริงนะคะและการที่เรามีสามอย่างนี้ในการทดสอบว่าจะหาสินค้าคือบางคนยังไม่ทราบว่าจะทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถที่จะเริ่มจากการหากลุ่มก่อนค่ะว่าเป็นกลุ่มด้านไหนที่เราสนใจอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ฟิตเนสหรือว่าอะไรต่างๆใช่ไหมคะเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าต้องการอะไรใช่ไหมคะลำดับที่สองก็คือเพื่อนๆก็จะต้องเข้าไปดูค่ะว่าสินค้าในตลาดพวกนั้นแพลตฟอร์มพวกนั้นอะไรบ้างคะที่ให้ความสนใจหลายๆคนต้องการลูกค้ามากมายเลยที่จะขับเคลื่อนพวกลูกค้ามาสู่ธุรกิจแบบนั้นนะคะพอเรารู้ว่าสินค้าที่เป็น winning product ที่ได้รับความสนใจอย่างยิ่งและใครๆก็ต้องการตลาดต้องการอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปที่ขั้นตอนที่สามคือไปดูซิคนที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จและทำรายได้เนี่ยมีใครบ้างก็คือพวก แมคโดนัลล์ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ยังมี Burger King ก็ยังมี เค เอฟ ซี ที่ทำคล้ายๆแบบเดียวกันนะคะเพียงเขาปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆพัฒนาเอามาเป็นโมเดลหลักของเราก่อนนะคะพอเราเกิดไอเดียเราก็สามารถปรับเปลี่ยนพัฒนาให้เป็นรูปแบบของสินค้าของเราซึ่งก็เหมือนระบบของครูเจนนี่นะคะเมื่อเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วว่าสื่อโซเชียลมีเดียมีผลมากมายกับการทำธุรกิจสมัยนี้และใครบ้างที่สามารถเข้าไปได้อย่างง่ายๆและฟรีๆและมีคนเยอะแยะมากมายเราก็จะเห็นว่า Facebook เนี่ยเป็นตัวหลักใช่ไหมคะเราสามารถ optimize นะคะเปลี่ยนโปรไฟล์ของเราให้น่าสนใจมากขึ้นเพราะว่าเวลาครูไปไหนใช่ไหมคะเวลาอยากจะเอาโทรศัพท์มาคั่นเวลาอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเอามาดู feed ว่ามีใครบ้างและใครน่าสนใจก็กดเข้าไปดูในโปรไฟล์ของเขาซึ่งถ้าคนบางคนนะคะสามารถใช้ตรงนี้มาเป็นสื่อให้ตัวเองสามารถเคลื่อนย้ายพวกลูกค้าของเราเข้าไปในระบบของเรานะคะยิ่งง่ายขึ้นเพราะว่ามันเป็นฟรีใช่ไหมคะเราไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินมากมายในการโฆษณาเพียงแต่เรามาปรับเปลี่ยนระบบให้เข้ากับโปรไฟล์และทำให้สินค้าของเราน่าสนใจมากขึ้นจากนั้นการปิดการขายหรือแม้แต่การหาทีมงานใหม่หรือลูกค้าที่แนวโน้มว่าจะสนใจสินค้าของเรามากอย่างเงี้ยค่ะให้เขาขับเคลื่อนไปที่จุดที่เราจะสร้างระบบตรงนั้นให้เขาไปนั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่าพิมพ์เขียวด้านนี้มีอะไรบ้างเจ็ดขั้นตอนหลักในการที่จะสร้างระบบนี้ให้สมบูรณ์นะคะครูเจนนี่มีบอกเป็นทุกขั้นทุกตอนและสามารถทำให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในด้านออนไลน์อย่างง่ายดายเลยนะคะระบบตัวนี้ทรงพลังมากนะคะสามารถติดตามผลต่างๆว่าลูกค้าของเราเนี่ยจะตัดสินใจและสนใจที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของเราช่วงไหนบ้างนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งป้ายโฆษณาหรือว่าแจกโบรชัวร์หรือแม้แต่การที่เราจะต้องไปลงพื้นที่ต่างๆนะคะหรือสุ่มโทรหาลูกค้าให้เสียเวลาตรงนี้แต่เอาเวลาตรงนั้นนะคะมาสร้างระบบระบบนี้ทำงานด้วยตัวของมันเองอัตโนมัติแทนเราแล้วแล้วก็เราสามารถมีเวลา free time มากมายที่เราจะไปทำอย่างอื่นที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆถ้าสนใจกดเข้าไปที่ปุ่มด้านล่างเลยค่ะเพื่อนๆคะเราจะได้ขั้นตอนทุกอย่างทุกขั้นทุกตอนสามารถสร้างระบบรูปแบบสมบูรณ์แบบแบบสำเร็จรูปให้เพื่อนๆใช้งานได้ง่ายแม้แต่มือใหม่ที่อยากหัดทำออนไลน์ต่างๆไม่ต้องกังวลเลยค่ะตัวนี้จะบอกทุกขั้นทุกตอนให้เราเข้าใจง่ายๆและใช้ได้ผลแน่นอนค่ะ